สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ตำบักหุ่งนะจ้าพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องจ้าคืออยากกินตำเนาะพี่น้องตำตำอีหลีพี่น้องบ่ใส่หยังเลยจ้ะมีขนมจีนมะระขี้นกจ้ะผักกันจองผักบุ้งพี่น้องเอ้ยลวกผักปังพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะผักปังยอดงามๆอ่อนๆพี่น้องอืมหวานแห้งพี่น้องอืมตำบักหุ่งเน้นบักกอกจ้ะอืมมื้อนี้ค่ำแฮงพี่น้องคือสิเข้าหน้าหนาวเลยจ้ะห้าโมงกว่าๆก็ค่ำแล้วจ้ะอืมตำบักหุ่งมื้อนี้เป๊ะเวอร์ส้มบักกอกแซ่บแฮงจ้ะอืมแซ่บลวกผักปังพี่น้องอืมผักบุ้งก็อ่อนคักจ้ะว้ายผักปังเป็นนางเอกพี่น้องอืมจะแม่นมากินมืดกินค่ำเนาะพี่น้องโว้ยอ่อนซ้อน แซ่บพี่น้อง